ทำไมคุณยิ่งออกกำลังกาย ร่างกายขยับได้น้อยลง Mobility มันไม่ใช่ทางเลือก แต่มันคือทางเดียว ที่จะทำให้ผมใช้ชีวิตได้เต็มที่ แบบที่ร่างกายควรจะเป็น เคยสงสัยกันไหมครับ ออกกำลังกายแทบทุกวัน ยกเวทได้โคตรหนัก แต่พอจะลุกจากเก้าอี้ ยังต้องเอามือช่วยยัน รู้สึกร่างกายติดๆขัดๆ หรือเพียงแค่จะลุกจากเตียงก็ยังปวดหลัง นั่งยองๆทำ leg lunge ก็รู้สึกเหมือนเข่าจะพัง หรือเดินขึ้นบันไดแค่นิดเดียว ก็รู้สึกเมื่อยไปทั้งตัว ถ้าแค่การเคลื่อนไหวพื้นฐานยังลำบาก แล้วเราจะออกกำลังกายให้เต็มความสามารถได้ยังไงครับ Mobility ที่ดีคือความสามารถในการเคลื่อนไหวข้อต่อได้เต็มช่วงอย่างอิสระและควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นสะโพก ไหล่ สะบัก เข่า ข้อเท้า หรือแม้แต่กระดูกสันหลัง ทุกข้อต่อต้องเคลื่อนไหวได้ดี คุณถึงจะใช้กล้ามเนื้อได้จริง ไม่ใช่แค่ในยิม แต่คือในทุกที่ที่คุณอยากไปใช้ชีวิต หลายคนคิดว่าพออายุมากขึ้น ร่างกายติดขัดเป็นเรื่องธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ ที่คุณรู้สึกแบบนั้นเพราะคุณไม่เคยฝึก Mobility ให้ดีพอ หลายคนอาจจะบอกว่าก็เพราะฝึกหนักไง ร่างกายเลยติดขัดตึงเจ็บ แต่ผมก็ขอยืนยันคำเดิมครับ ร่างกายที่ดีไม่ควรติดขัด มันควรไหลลื่น smooth และเป็นอิสระ คุณควรเคลื่อนไหวได้ทุกองศา เท่าที่ร่างกายของคุณถูกออกแบบมาให้ทำได้ตั้งแต่เกิด Mobility Training มันเลยเป็นพื้นฐานที่โคตรจะสำคัญ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจจะเริ่มสงสัย แล้วเราควรเริ่มฝึก Mobility ยังไง ในคลิปต่อไป ผมจะเล่าให้ฟังว่า Mobility ที่ดีเปลี่ยนชีวิตผมไปยังไงได้บ้าง และจะแชร์ท่าง่ายๆที่ใครๆก็เริ่มได้ทันที แต่ถ้าสังเกตกันดีๆ ในหลายๆ คลิปก่อนหน้านี้ คุณจะเห็นว่า Mobility Training คือท่าที่ผมใช้ฝึกเป็นประจำ เพราะผมเชื่อในมันจริงๆ ยกได้หนักแล้วอย่าลืมฝึก Mobility กันด้วยนะครับ